มงลงดราม่าก็มา
ค่ะ
แล้วพอดราม่าก็มาก็มาเป็นขบวนเลยทีนี้
ใช่ค่ะ
เราจะมาเคลียร์กันเป็นทีละขบวนขบวนนะฮะ อันแรกเลยคำว่าล็อกมงแปลว่า
ล็อกมงแปลว่าเหมือนกับว่าเอ่อถูกเลือกโดยการที่แบบเล็งไว้แล้วว่าต้องเอาคนนี้อะไรประมาณนี้
ล็อกไว้แล้ว
ใช่ล็อกไว้แล้ว
จริงหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะ เขาจะไม่ได้ดูแค่ on stage อย่างเดียวก็จะดูตั้งแต่คุณก้าวแรกเข้ามาเผลอๆเนี่ยคือ Miss Grand คือเขาแข่งกันตั้งแต่ยังไม่มาเก็บตัวด้วยซ้ำเพราะเขาจะต้องแข่งกันตามแต่ละจังหวัดก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ถึงจะมามาเก็บตัวรวมกัน ตั้งแต่ได้มงกรุงเทพคือเรารู้สึกว่าชีวิตเราก็ต้องเปลี่ยนปรับเรื่อยๆจนกว่าเราจะเข้ากอง ทุกอย่างคือเขาจะเริ่มเก็บคะแนนตั้งแต่ณตอนนั้น แล้วหนูเชื่อว่าทุกคนที่เป็น top ไฟว์ อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าใครจะได้ตำแหน่งไหนคือมันมันเหมาะสมมากๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ใช่เพราะว่าทุกคนก็มีความพยายามไม่แพ้กัน อย่างฟ้าฟ้าอาจจะไม่ได้เป็นนางงามแบบโปรมาก แต่ว่ามันก็ไม่ใช่คำตอบว่า หนูว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นในยุค สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ปีที่หนูได้ตำแหน่งมาเนี่ยเป็นครบรอบ สิบ ปี Miss Grand Thailand เขาต้องมองหาอะไรมากกว่าความสวย มากกว่าหุ่นดี หรือมากกว่า performance
อืม
มันต้องเหมือนแบบก้าวขึ้นไปอีก step หนึ่งเพื่อทำให้คนเห็นว่า หรือว่าคนรู้จักมากขึ้นว่าเนี่ยคือ Miss Grand นะ
และข้อที่สองก็ตามมาทำงานชั่วโมงละห้าแสนโอ้ยจริงหรือเปล่าครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้น
แต่ว่าอาจจะเป็นโดยรวมของบางทีเนี่ยค่าตัวส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่สปอนเซอร์เขาให้ต่างหาก เหมือนพวงมาลัย เหมือนอะไรเงี้ยที่ให้ต่างหากเพราะเขาเอ็นดูเราอะไรเงี้ย
ติ๊บ
ใช่ ก็โดยรวมมันก็อาจจะถึง ใช่ค่ะใช่ถึงบ้าง
บ้างอาจจะถึงบ้าง
แต่ว่าค่าตัวจริงๆก็คงไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ในบางงาน แล้วก็ตามมานะครับเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษเออไอ้ตรงเนี้ย
อืม หนูจะพูดตลอดเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเชื่อว่าเราไม่ได้เลยแบบโหฟังไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลย คือเราก็พอรู้บ้าง พอสื่อสารได้ระดับปานกลาง ใช้คำว่าปานกลางดีกว่าค่ะ
อืม
นางงามในหลายประเทศเขาก็ยกตัวอย่างอย่างบางทีลาตินหรือต่างประเทศที่เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็มีเขาก็ต้องใช้ล่ามเช่นกัน
อืม
แต่แค่เขาเป็นภาษาของเขา แต่ด้วยความพอคนไทยมองว่าเป็นคนไทยภาษาไทยเนี่ยเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วจะใช้ล่ามมันเลยดูเหมือนแบบไม่โอเค แต่จริงๆคือหนูมองว่ามันมันมันก็ไม่เกี่ยว
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าถามว่าภาษาสำคัญไหมสำคัญนะตอนนี้เราเองเราก็กำลังฝึกแล้วก็พัฒนาเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมตรงนั้นให้แบบสามารถเอาตัวรอดได้แล้วก็สามารถทำออกมาได้ดีได้
อืมอืม เอ่อที่เขาบอกว่าชีวิตจะลำบากแค่ไหนนี่อันนี้สู้แน่นอนบ่ยั่นนะฮะเป็นคนที่บ่ยั่นกับชีวิตอาจจะให้ทำอะไรก็ทำได้ขอให้ได้มาซึ่งเงินเล็กเงินน้อยเพื่อมาช่วยครอบครัวแต่อะไรไม่สำคัญเท่ากับความการเสียชีวิตของคุณพ่อในวันที่คุณพ่อเสียชีวิตบอกเป็นเรื่องที่เป็นเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากในชีวิตของอิงฟ้า
ค่ะ มากๆค่ะ เขาเป็นผู้ชายที่พอมีเป็นเป็นนักดนตรีแล้วเจ้าชู้มากๆแล้วพอมีลูกเป็นผู้หญิงเขาก็หยุดทุกอย่างแล้วก็หยุดความเจ้าชู้หยุดนู่นนี่นั่นแล้วก็ดูแลลูกเลี้ยงลูกเหมือนแบบเวลาเราประกวดร้องเพลงหนูไม่เคยชนะเลยตั้งแต่เด็ก แต่เขาจะเป็นคนที่แบบ ไม่เป็นไร งานหน้าเอาใหม่คือจะเห็นหนูมีจะเขาจะมีความสุขทุกครั้งที่เห็นเรายืนอยู่บนเวทีและจับไมค์ต่อให้ไม่ชนะแพ้กี่งานก็แล้วแต่ พอวันหนึ่งที่เขาเสียชีวิตไปนะเหมือนโมเมนต์เหล่านั้นนะมันหายไปหมดเลย
มันพังทลายอืม
ใช่ค่ะจากที่เราอยู่กันเป็นครอบครัวแบบอบอุ่นมากๆต่อจะให้ต่อให้มันจะแบบยากจนแต่ว่ามันอบอุ่นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกเรามีความสุขแต่พอเขาหายไปปุ๊บเนี่ยครอบครัวก็กระจายกันเลย
อืม
ทีนี้จากที่อยู่กันครบ ห้าคนก็กลายเป็นกระจัดกระจายไปหมดเลยพี่น้องไปทางแม่ไปทาง
อืมอืม
เราก็ไปอีกทาง
อืม เหมือนว่าเอ่อคุณพ่อนี่อยากจะเห็นอิงฟ้าเนี่ย ขึ้นสู่การเป็นนักร้องอาชีพ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รอมารอรอมาตลอดชีวิตอะว่างั้น
ใช่ค่ะ
จนวินาทีสุดท้ายเล่าตรงนี้ให้ฟังหน่อย
ก็ณตอนนั้นเนี่ยหนูเองหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคือเขาเป็นคนที่ชอบเก็บอาการเป็นอะไรก็จะไม่พูดเพราะว่ากลัวว่าจะเปลืองเงินเวลาไปหาหมอใช่ไหมคะ
อืม
จนมีวันหนึ่งที่เขาปวดท้องมากๆแล้วบอกขอแม่ขอไปโรงพยาบาล ก็สรุปคุณหมอก็บอกว่า ไปอยู่ไหนมาเนี่ยทำไมถึงเพิ่งมาเช็คคือนี่คือเป็นเข้าขั้นระยะที่สี่แล้ว
อะไร
มะเร็งตับค่ะ
มะเร็งตับระยะที่สี่โอ้ย
ใช่ค่ะ
เออไปไหนมาทำไมเพิ่งมาอืม
อืม ใช่ค่ะด้วยความที่ตอนที่เขาเป็นนักดนตรีเขาค่อนข้างที่จะดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็สูบบุหรี่หนักมาก เอ่อพอเราทราบปุ๊บมันก็ช็อกมากสำหรับเด็กตอนนั้นคือเราก็ช่วงประมาณสิบเจ็ดทำอะไรไม่ถูกค่ะได้แต่กลับแบบมานั่งคิดแล้วก็เงินรักที่จะรักษาเราก็ไม่ได้มีเพียงพอที่จะแบบพาเขาไปทำไปโรงพยาบาลดีๆอะไรเงี้ยที่สามารถรักษาได้ได้แต่คิดว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะตอนนั้นในในหัวเรานะคะเราก็แบบมานั่งหาข้อมูลว่าโอ้คนที่เขาเป็นมะเร็งทำยังไงให้ให้หายได้อะไรเงี้ยตามภาษาเด็กเขาก็บอกกำลังใจคือสิ่งสำคัญมากๆที่จะทำให้คนป่วยสามารถต่อสู้กับมะเร็งได้
กำลังใจ
หนูก็เลยคิดว่าสิ่งไหนที่เขาอยากจะอยากจะเห็นเราแล้วเขามีความสุขมากที่สุด คุณหมอบอกว่าถ้าอย่างเก่งเลยคือสี่เดือนที่จะอยู่ได้ที่จะ
อืม
ที่จะอยู่ได้อะไรเงี้ยเขาก็พูดตรงๆนะคะกับครอบครัว เราก็เลยคิดแล้วว่าสี่เดือนจะทำยังไงดีจนมันก็เหมือนกับความบังเอิญนี่ค่ะ ช่วงระยะเดือนที่สี่ ก็มีค่ายเพลงติดต่อมาให้เราไปเซ็นสัญญาอะไรเงี้ย
อืม อืม
ความที่เราเป็นเด็กแล้วก็ตอนช่วงที่คุณพ่อรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเนี่ย แม่ก็วิ่งถ่ายเลือดให้ตลอดคือต้องวิ่งแล้วสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงก็แม่ก็ป่วยด้วยตอนที่พาเราไปเซ็นสัญญาอะไรเงี้ยเราก็เลยมีเวลาคิดน้อยมากกับการที่เราจะ ดูรายละเอียดหรืออะไรเงี้ยใช่ก็ใช้ความเชื่อใจด้วยเชื่อใจกับเรื่องของค่ายเพลงแล้วก็สัญญาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็แจ้งเหมือนแบบว่าโอเคนะเขาจะมี ทำอัลบั้มนะแล้วก็มีบ้านให้อยู่มีเงินเดือนให้เอาคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ได้ใช่ค่ะ
อืม
เราก็เลยฮึดและเฮ้ยเนี่ยคือสิ่งที่ จะทำให้พ่อเราหายได้ ก็เลยเซ็นเรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่โรงพยาบาลตอนแรกที่แจ้งกับว่าพ่อเนี่ยนะเราจะไปอยู่กรุงเทพด้วยกันนะไปทำเพลงแล้วตอนนี้คือเป็นนักร้องศิลปินแล้วนะอะไรเงี้ย
อาชีพแล้ว
ใช่เขาก็ยิ้มมากๆแล้วก็เรานั่นแหละคือเรายิ้มสุดท้ายเลยก็ผ่านไปไม่นานก็เสียชีวิต
เหมือนว่าสบายใจแล้ว เหมือนว่าวางใจแล้ว
ใช่ค่ะ
เอ่อหมดห่วงแล้วว่างั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ่อเพราะว่าลูกสาวได้เซ็นสัญญาเป็นนักร้องอาชีพนั่นคือความฝันของคุณพ่อที่ยืนอยู่ข้างเวทีมาตลอดประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่คือเอ่อน้ำใจหัวหัวจิตหัวใจของความเป็นพ่อที่เห็นลูกสาวคนนี้เติบโตขึ้นมาและ น่าเสียดายที่คุณพ่อไม่ได้เห็นวันนี้ของอิงฟ้านะครับ